ผู้นำบ่ว่าจะเป็นคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณ
เจ้าพี่น้องบ้านเพิงครับมื้อนี้โอ้มันใส่ ตั้งถัดใส่บาตร อ่ะข้าวสารอาหารแห้ง เต็มหนทางเลยพี่น้องบ้านเพิงตำบลบ้านโป่งอำเภอ ศรีธาตุนะครับ เช้าของวันที่ยี่สิบสี่ มกรา พี่น้องเพิ่นถัดใส่บาตรตักบาตรร่วมฉลองสิม
บาดนี้
โบราณบ้านนาเพ็ญนะครับเด่นตาดีอกดีใจหลายพี่น้องป้องไปโอ้เพิ่นมาใส่บาตรเต็มหนทางเลยครับ
ใจกะเจ็มซองแม่เหมือนว่าที่ได้ทำทานไว้เป็นกุศล เงินของ
มากหน้าหลายตาเต็มหนทางถนนเส้นหลักเลยนี่นะครับนี่
อ่อนทำเกียรติอันตราย หายจากโรคข้าพยาธิตลอดวันกันข้ามลา
<laughs> เอาปัจจัยใส่น้ำอาจารย์ต้นหนาเลยเหรอ
จึงหมายตั้งส่งคะแนน เลือกเอาเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านคะแนนทางกรรมการนะ บัตรสงสารนำคะแนนหมด
รับพรกันเด้อรับพรกันเด้อตา
บอกในเด่นบ้านคุ้มสถานผู้ใหญ่ อาศัยเป็นผู้รับใช้ให้บ้านเป็นผู้นำ ทำงานตลอดสิ้นในท้องถิ่นขันอาสา พัฒนาปลูกแต่งแต่งเติมเลิศเป็นตา
ออกมา ทำ จุดประสงค์ของคุณมา มา พ่อใหญ่ พายกแม่ผู้กา แล้วก็ทั้งคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน ออกซอยวันนี้เวลาเพิ่นก็มา มาให้พี่น้องเห็นเอ้าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ผู้ที่ออกมาทานแล้วก็ให้เป็นบุญหนุนส่งทานไปแล้วไก่ไหลขึ้นคือเก่าเด้อคุณแม่เด้อทานไปแล้วไก่ไหลขึ้นคือเก่าอย่าได้มองมันเศร้าให้เจ้าใจเจ้าให้ซื่นบานนะครับทานแล้วก็ให้ยิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้เห็นกระเจ้ามากินมาท่านละดีอกดีใจหลายผู้ที่มา ในบ้านคณะกรรมการมาพาพระพระเจ้ามาบิณฑบาต เป็นตะอุ่นใจ เต็มสายทางคือบ้านเพิงเฮาตำบลบ้านโป่ง
บัดแน่ เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมฆ
หนาวบ่แม่ยายสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
และส่วนบุญนาบุญล้น แล้ว คนก็หลายนาแห่งมาทำทานนั้นล้นลางฉันผู้นั้นประกาศร้องตลอด
ว่า
ว่า
นะครับบอกคุณนะครับ ครับคุณบอกคุณแม่เฮานะครับชาวบ้าน
บัดนี้ท่านมา
บิณฑบาตตาม สายทางเส้นหลัก โนนสะอาด ศรีธาตุ พี่น้องป้องไปโอ้มากหน้าหลายตาหนาตา เป็นตาอุ่นใจพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง วัตถุปัจจัยให้ท่านที่ร่วมเฮ็ดไป เตรียมการเตรียมงาน เฉลิมฉลองสิมโบราณของบ้านนาเพ็ญเนาะครับมื้อนี้ กำหนดการกับวันที่ยี่สิบห้าฮอดยี่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์